ครับ
เต็มที่ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กลับบ้านดีๆนะคะ
นอนได้แล้วนะลูก
ค่ะ
ดึกแล้วนะคะ
ค่ะ
คิดไหนค่ะ
กลับบ้านดีๆค่ะ
ค่ะ
อยู่รอบกาย เหมือนไม่มี
สวัสดีครับ
ฟ้า
สวัสดีครับ
ถ้าไม่
อันนี้คืออันไหน
มา
สวัสดีครับ
อะเกฟ
ให้เธอมีใจ
อันก่อนเข้าบ้านน่ะเหรอ
ก็มา บอกกันสักคำ
No No
No
จบกันสักทีจบกันแค่นี้โอ้ยเพี้ยนกระจายจ้า
ไม่มีใครมีแต่ฟ้า ที่มองมาเห็นน้ำตา จากนี้ไปปดบัดดี้เปิดทีวี
รีโมทอะ
เปิดทีวีเปิดข้างๆเลยก็ได้
รีโมทอยู่โน่น เขาใช้นี่ปิดมันต้องใช้นี่เปิด
บัดดี้ทำไมบัดดี้ บัดดี้ออกไปเลยเก็บนั่ง
นั่งด้วย
เขาไม่ให้นั่งกับบัดดี้แล้ว
นะครับ
บัดดี้เปลี่ยนเป็นไหมเนี่ย
กล้า กลับไป
แอน
หาเขาหรือเปล่า
เอา
บัดดี้ไม่เคยรักเก็บหรอก
รักครับ
มีแต่เก็บรักบัดดี้อยู่คนเดียว
รักครับ เก็บไม่รู้ เฮ้ยมีไมค์ตรงไหน เงียบๆก่อนนะครับ เร่งเสียงแล้วกัน
ใส่เสียงดังๆเลย
True Academy Fantasia Season 7
เอาใหม่
เอาใหม่เลย
เดินทางมาถึงสัปดาห์สุดท้ายของการแข่งขันกันแล้วครับ กับ
เอาใหม่แป๊บนึง
ตั้งแต่แรกเลย1 2 3
แป๊บนึง
บัดดี้อัดของเก็บด้วยได้ไหม
อัดหมดเลย
เอออัดหมดเลยเอามาเดี๋ยวเก็บเปิดให้
อยากดูตัวเองมันเด๋อไข่ขนาดไหน
อัดหมดเลยนะเฉพาะพี่ปอขอซูม
มันน่าเกลียดอ่ะ
<laughs> โคตรเดือด อุ้ย
แหมตัวเองก็ไม่แพ้กันหรอก
กับ 6 นักล่าฝันที่เหลืออยู่
ก็น่ารัก เอาใหม่ตั้งแต่แรกบัดดี้ บัดดี้อัดให้ด้วยนะ
ใจเรามัน